แหมได้ทีนะ
ทำอะไรเนี่ย
warm up warm up
วอร์มก่อนลงเรือ
ร่างกายต้องพร้อม
ครับ
ร่างกายต้องพร้อม
โอ้อะ ถ้าพร้อมนะเดี๋ยวสองฝั่งเลยนะฝั่งนู้นด้วยนะ
ได้ อยากไปเลย
หรือว่าเป็นฝั่งเดียวกันมั้งเนี่ย
นี่มีตรงนั้นอีกรูหนึ่งข้างหลังด้วย
อ๋อ
มีสามรูอะ
ปั๊มอย่างเงี้ยโอ้โหแบบแรงหมดเลยนะเนี่ยถ้าเอาจริงนะถ้าคนไม่แข็งแรงอ่ะ
ได้ไหม
เนี่ยออกแรงแขนก่อนนะก่อนที่จะไปเล่นหมึกใหญ่นะครับผมวันนี้ นำทีมโดยชิคลี่เรือยาง ไม่หมดจริงนะ
โอ้ยแข็งแล้วรูนี้แข็งแล้ว
เอามีกี่รูอะ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันที่ บางสะเลนะครับผม กับการลงเรือกับ น้าแบงค์ชิคลี่นะครับผม วันนี้เจอกับน้าเอ็มแล้วก็น้าแบงค์ครับวันนี้เราจะลงเรือกัน3ท่านนะครับกับเรือยางของ น้าแบงค์ชิคลี่นะครับผมวันนี้นำทีมโดยน้าแบงค์ชิคลี่นะครับแล้วก็น้าเอ็มตามนะ
ครับ
<laughs> วันนี้มาโฆษณาให้ชิคลี่โดยตรงเลยนะครับวันนี้
ครับ
นะผลงานจะเป็นยังไงจะเดี๋ยวไปดูกันนะ
ครับ
นี่เขามีตัวใหม่มาคืออะไรนะครับ
สควิดดูสควิดดู
สควิดดูสควิดที่แปลว่าหมึก
ใช่
ดูแปลว่าอะไร
ถ้ำ
<laughs> หมึกทำหมึกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่รู้ไปแปลความหมายเขาผิดหรือเปล่า
โอเคนะครับบางสะเลเจอกันพาน้าเอ็มลงเรือยาง ครั้งแรกนะครับผมก็ครั้งแรกเหมือนกันที่จะลงเรือยางกับน้าแบงค์เดี๋ยวให้น้าแบงค์พาไป เล่นที่เกาะคามกันทุกคนวันนี้นะครับผม เกาะคามนี่ปกติจะลงเรือนะครับเหมาเรือไปแต่วันนี้เราจะไปกันเองเลยนะครับผม เอาเนี่ยอยู่แหลม บางสะเล โอเค อ๋อครับครับจอดในร่มเนาะ
ขอดูหน่อย
<laughs> อะไรนะ ไปไหนครับ
เรือ
อันนี้เอาไว้ตรงไหนครับ
ไว้ข้างในเลย หันหน้าไปทางนู้น
ข้างในอันนี้เหรอครับ
ข้างใน
อ้าวมันจะลงได้ใช่ไหม
ลงได้ลงได้ค่อยๆค่อยๆระวังแตะ
อ๋อ เดี๋ยวให้ เขาขึ้นไปยังไง
อย่าพึ่งนะ ค่อยๆยก จับ
เดี๋ยวผมจะจับไม่ได้นะเดี๋ยวนะ อ๋อมันต้องเอียงเอียงลง
อ๋อ โอเค
อีกถังหนึ่ง ทำไมครับเรือลำนี้กี่รอบแล้วครับเนี่ย
หลายรอบแล้ว
ออกหลายรอบแล้ว
ประจำ
เกาะคามใช่ไหมครับ
ใช่ไปครับ โอเคอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวไว้
ด้านหน้าเนาะ
นะ
ข้างหน้าครับผม
ได้ไหมครับน้าเอ็มเขาสงสัยว่า ไอตัวใหม่นะครับสควิตดูนะครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
สควิตนี่แปลว่าหมึก ใช่ไหม
ดูก็คือให้ดูไงครับ
อ๋อให้ดู
ให้ดูหมึกไงครับ
อ๋อ นี่เขาสงสัยอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยไง
สควิตดูสควิตไงครับ
อ๋อเนี่ยเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจ
เป็นภาษาไทย
เดี๋ยววันนี้ได้ลองไหมครับ
ได้ลองครับ
วันนี้ได้ลองนะ
วันนี้รู้เรื่อง
รู้เรื่องวันนี้นะครับนี่
มีทั้งงานหมึกและงานปลา
อ๋อปลาด้วยนะ
ใช่สีขน
อ๋อเบบี้แรดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เป็นงานเหยื่อแคโร ตัวใหม่ที่จะมาลองเทสกัน
อ๋อ อ๋อที่ถ่ายรูปลงเมื่อวาน
ใช่นั่งแพ็คอยู่
อ๋อ นี่ไงบอกแล้วต้องเอาคันไปอีกนะ
นี่ใช้ด้วยกันได้
นี่
ของน้าเอ็มคันเดียวจบนะ
อันเดียวจบ
คันเดียวทั่วไป
โอเคครับไป
เดี๋ยว นะ
ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับเพื่อที่จะ ลงเกาะคามกันวันนี้ส่วนตามหมายแก๊งตามหมายลุยนำหน้าไปแล้ว
ตามหมายเขาล่วงหน้าไปแล้ว
ตามหมายล่วงหน้าไปแล้วผมว่ายังไม่ถึงแล้วตอนเนี้ย
ตามหมายช้าแน่นอน
ตามหมายช้านะ
เครื่องเขาก้าวแรง
เดี๋ยวเราจะ
เอานะแบงค์นี่กี่แรงครับเนี่ย
ของผม60
60แรง9แรงกับ60แรงนี่ต่างกันเยอะนะ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
ไปครับในเมื่อทุกอย่าง พร้อมแล้วนะครับผมตอนนี้นะแบงค์ก็เตรียมเรือพวกเราก็เตรียมเรือเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวลุยเลยดีกว่า
ถึงให้
นี่อะไรครับ โอเคครับเดี๋ยวให้น้าแบงค์พาลุยเกาะคามวันนี้นะทุกคนนะไปเดี๋ยวไปดูกัน เอ้มีอะไรฝากบอกท่านประยุทธ์ไหม
ฮะ
มี
เอาจริงดิ
ไม่มีนะ
ตอนนี้
อะไรนะครับ
ได้ครับผมพร้อม อาจจะรู้สึกว่าเรือมันจะเล็ก
รอบล่าสุดนะพงษาใช่ไหมครับที่ลงอ่ะอ๋อเห็นได้ไอ้สากเลย ตัวเบลเลอร์เลย ไปลุย
ก็วันนี้หลักๆก็จะเป็นเน้นงานแคโร
ครับผม
งานแคโรแล้วก็
ขอ อีกทีนะครับ
เดี๋ยวกันนะ
เอาทีเดียวแล้วเอาเลย
เอาไม่ได้ดิเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวนะเขาเอาเหยื่อก่อนเอาเหยื่อก่อน
สองทีได้ นะครับก็ไปเล่นหมึกก็คือเป็นงาน cast
ครับ
นะครับงาน cast เป็นหลัก แล้วก็วันนี้โยที่เราจะใช้เป็นโยเบอร์3เนาะ โยเบอร์3แล้วก็ การทำการใช้งานเนี่ยนะครับสำหรับตัวสควิดดูนะครับ ทรงตะกั่วเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวชิคารี่
อืม
นะครับตะกั่วทรงเนี้ยเขาจะตัดน้ำได้ค่อนข้างที่จะ ดีกว่า
ครับ
ตัดน้ำไม่ดีกว่าคือยังไงคือ action เขาจะค่อนข้างรุนแรงเขาจะออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับพอ jerk ตวัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ
อ๋อ
action ของโยเนี่ยมันก็จะปุ๊บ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 นะครับมันก็จะเล้าหมึกมากนะครับซึ่งจะเหมาะสำหรับงาน casting มากๆนะครับ
อืม
casting ในระดับน้ำไม่ค่อยลึกนะครับ
อืม
เพราะว่าตะกั่วทรงนี้เขาจะลงค่อนข้างที่จะอาจจะช้ากว่าทรงของชิคารี่นะครับ
อ๋อครับ
ก็เดี๋ยวเราจะได้ไปลองดูกันนะครับตัวสควิดดูนะ
อืม สกิดดูสกิดดู
โอ้ย
มีกี่ไซส์ครับตัวนี้
จริงๆมีตั้งแต่ 1.8 นะครับ 1.8 2.0 2.5 3.0 นะครับ
ครับ อ๋อสี่ขนาดเลยนะ
4 ขนาดนะครับแต่ว่าเรางานเรือเนี่ยก็จะเน้นหมึกใหญ่นะครับช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีน
อืม ครับ
ช่วงที่หมึกเขาเข้าฤดูผสมพันธุ์เนี่ย
อืม
ก็จะใช้เป็นเบอร์ประมาณเบอร์3 เป็นหลักเป็นเมนเลย
สาม โอเค อันนี้นะแบงค์มีความเชื่อด้วยนะว่าจะหมึกจะหาง่ายวันนี้ใช่ไหม
วันนี้มากับผม ง่ายแน่นอน
อาศัยความเชื่อหรืออาศัยฝีมือ
อาศัยดวง
อาศัยด้วย อ๋อโอเค โอเคครับผม
เดี๋ยวรู้ครับ
เดี๋ยวรู้เรื่องนะ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เอ็มรู้เรื่องนะ
นะ รู้เรื่องครับรู้เรื่อง
โอเค ตอนนี้เราถึงแรมแล้วนะครับผมแรมนี้ก็คือแรมที่ผมมาลงตกอินทรีตอนนู้นนะครับผมอันนี้ครั้งที่สองที่มาแรมนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาเรือยางลงนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงจากเรือเลยนะครับ นี่เขาจะมีบริการแบบอย่างนี้เลยนะ
ใช่
พาเราแบบเรียบร้อยเลย
ใช่ครับ ก็เสียค่าเอาลงประมาณ300
อ๋อ บรรยากาศนะครับผม
บรรยากาศยามเช้า
บรรยากาศสายแล้วเนี่ย
สายแล้วเนี่ยจะ9
กี่โมง
โมงแล้วแหละ
<laughs> ก็นัด7 โมงแล้วเอ็มมาโอ้โหทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
นั่งรอแล้วมาตั้งแต่6 โมงแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยวันนี้แต่งตัวหล่อเลยนะฮะ แต่งตัวหล่ออ่ะ
ใช่
โอ้โห นี่ครับผม
ต้องมา
แรมเป็นแรมสาธารณะนี่น้าเอ็มซื้อแบบนี้ไปตกหมึกก็ได้นะ
นะจะดีเรา
ครับ โอเคเดี๋ยวเอาเรือลงก่อนครับทุกคน
เอาเชือกออกได้ไหม เชือกออกยัง ไม่ได้เดี๋ยว
เอ็มเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเอ็มเพิ่ง
ให้นักซิ่งเขาออก
เดี๋ยวเขาจัดการ
ขึ้นกี่โมงพี่แบงค์
เอาจริงๆแล้ววันที่เราไปนะครับคืออุปสรรคตั้งแต่เช้าเลยนะครับก็คือเครื่องเรือสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแล้วก็คันเร่งไม่สามารถเร่งได้นะครับก็เลยต้องแก้ไขกันนะครับนี่จังหวะที่เรากำลังจะลงจะออกเรือนะครับแต่ยังไปไม่ได้ครับ ตอนนี้เรา มีอุปสรรคนะครับ เครื่องมีปัญหานิดหน่อยนะครับไต่แบงค์เคลียร์เรียบร้อยนะครับผมเคลียร์ใช่ไหม
ต้องลองดูกันครับ
<laughs> ครับซ่อมเองเลย
ขอบคุณครับจับ ซ่อมเองนักเลงพอ
ซ่อมเองซ่อมเองนะครับ ไปลอง test ดู
โอเค แน่ไปแล้ว
อย่างนี้น่าจะได้นะ โอเคครับปัญหาเราคือเวลาใส่เกียร์เราเร่งไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้แก้เรียบร้อยไปตอนนี้ได้ไปจริงๆก็ทีเกาะคาม
เอาสูบมาให้พี่
อ่ะ โอเคครับผมลุย
ต้องสายติดอะไร
เป็นไงครับแต่แบงค์
แต่แบงค์สุดยอดนะครับผม ทำได้ทุกอย่าง และตอนนี้นะครับน้าแบงค์สามารถซ่อมเรือเบื้องต้นแก้ไขเองได้แล้วนะครับตอนนี้เราก็กำลังพร้อมที่จะโลดแล่นนะครับในน่านน้ำบางสะเลนะครับผมเรือเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลังประกอบหัวเรือพร้อมที่จะวิ่งแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันต่อเลยครับทุกคนไป ไปของจริงนะครับรอบนี้
ตอนนี้ของจริงนะครับ
<laughs> เครื่องเรือเรียบร้อยครับพร้อมใช้งานไปลุย โอเคครับใส่เพลงใส่เพลงเต้นหน่อยครับเต้นหน่อย <laughs> ออกกำลังกาย
เชือกง่ายนะ
ไปครับทีมงานชิกคารี่ลุย <laughs> เดี๋ยวกันนิ่งกันนิ่งกัน บอกนั่งดีๆก่อน หมายแรกหมายแรกนะครับน้าเอ็มถึงแล้วนะหมายแรกนะ
ใช่
ทะเลแหวก
ทะเลแหวก
ไม่ใช่ทะเลแหวกสีชังเหรอเนี่ย
ไม่
<laughs>
นู่นสาวๆถ่ายรูปเต็มเลย
ไหน
นู่นเลย <laughs> ใช่คนละแหวกกัน
ใช่ไหม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ 3.0
ขอหนึ่งตัวครับผม
สควิตดู นี่เลย
ขอบคุณครับ
วันนี้เราจะมาล่าไซโลกันนะครับ เอ็ม ใครได้คนแรก ชนะนะ
โอเคผมมาถึงแล้วตรงนี้ตรงภาษาครับ มากแล้วก็ พวกดอกพวกอะไรที่ด้าน
ฮะ
วิ่งออกฟุดๆเลยอ่ะ
ปูอีกแล้ว
โอ้โห
สายใหญ่เปล่า
ไซดีไซดีไซดี
ไงล่ะออกไงล่ะ
ไงล่ะตกปิดดู
นะน้าเอ็มน้าเอ็ม
ดูดิดูดิดูมันชี้ดิ
ไหน
นี่
หินหรือเปล่า
ลากมาจาก
<laughs> ลากมาเลยนะ
ทองตีตามเลย
ตี
ดูดิค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบ
อ๋อ มีทั้งวันนะวันนั้นนะอุ้ยเอานั่น ฮะ เริ่มขึ้นเลยอย่างนั้นนะ
เป็นปลาแล้วปลาป่ะน
มันไม่ใช่หมึกนะ
ใช่
อือหือ
จัดไป
สวัสดีครับ โอ้โห
มีอยู่ครับมีอยู่ กี่ตัวแล้วนี่ มีอยู่มีอยู่
นี่คือ
มีอยู่มีอยู่
the gang ของเรานะครับนี่ครับ
อยู่ตรงนี้ผมไล่แก๊สอยู่แถวเนี้ย
นี่ครับ the gang นะ สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าว
สวัสดีครับผม
น้าบอลน้าบอล มีมากี่ลังวะเนี่ย เบียร์
ไม่มีที่แช่อ่ะ
เอาละ
เบียร์ไหม
ยังครับยัง ทำงานก่อน
ทำงาน
เรือโคตรสวยเลย เรือสวยมาก เหมาะไหม
หินเต็ม เดี๋ยวก่อนรอดีดลองสักดีดใส่
จมเร็วเลยนะ
ข้างในมันตื้น ข้างในมันตื้น
หมึกหรือหมึกกระดองหรือหิน
ใหญ่เลย
เห็นนะครับ
เฮ้ยสวนด้วยสวนด้วยอ่ะมาสวัสดีครับชิคคารี่
โอ้ย นี่ครับผม นี่
นี่เสียงดังเลย
สุดยอดสุดยอดมาแล้วตัวแรก
ชิคคารี่ลองชิคคารี่อะไรนะ
สควิดสควิด
ควิดดูมาแล้วกับแต้มแรกครับ
นี่ แต้มแรกนะ
โอ้ยใช้สวยอยู่นะเห็นไหม
สวยแล้วสวยอ่ะ เดี๋ยวไล่ไซส์
อันนี้เทียบกับโย 3.0 นะครับ ใส่กับโย 3.0 เนี่ยตัวขนาดนี้เลยว่าไซส์สวยเลย
ไล่ไซส์ไปเรื่อยนะ
ครับขอบคุณครับ
ไล่ไซส์ไล่ไซส์
ลูกใหม่ลูกใหม่
เดี๋ยวเราถ่ายตัวใหญ่ก็ได้มั้ง
เฮ้ย
ครับน้าเอ็มมาแล้วนะ
โอ้เป็นหน้าเดี๋ยวนะครับใช่ไหม
น้าเอ็มมาแล้วน้าเอ็มมาแล้ว โอ้ยเดียวขึ้นเลยเนี่ย โอ้
เอาจริงๆแล้วงานนี้เรามีเรือไปร่วมงานกันประมาณสัก 7-8 ลำได้นะทุกคน ก็ต่างคนก็ต่างออกไปตกตามเส้นทางของตัวเองครับ แต่ก็จะมีเจอกันบ้างนะครับในระหว่างทางนะครับผมตอนนี้เราก็กำลังเจอเหล่านานาที่มาด้วยกันนะครับผมนี่ก็เป็นเรือยางเหมือนกันนะทุกคนนะ คือเขาจะมีสมาคมเรือยางอยู่นะทุกคนนะผมก็มาแจมกับเขานะครับผมนะครับบรรยากาศนะครับกลางทะเลกลางเกาะคามนะครับล่องน้ำเกาะคามครับทุกคน
นี่นั่นเลยนั่นเลยสควิตนะสควิต
ครับ นะครับ วิดูครับ
คิดดู
วิสวยดีว่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตักให้
ใจสวยนะเนี่ย
ตักให้ตักให้
3.0 นะครับวิดูนะครับ
ไปซะก่อนนะครับ หนวดเดียวเอาอยู่ครับ
เดี๋ยวนะ นี่ยิงแล้วยิงแล้ว
โอ้โหไม่ได้กดตัวได้
โอ้ ใส่สวย
โดนอยู่คนเดียวเลยนะวันนี้นะ
มี
สวยงามสวยงาม
งานครับผม
ครับผม
เดี๋ยวนะคนจับเลย มีปัญหากับลงทุนตลอด
โอ้พ่นน้ำแล้วล่ะ
สวัสดีชาวโลกครับมาแล้วครับชิคลี่
ครับมาแล้วครับ
เสียงดังมาแล้วครับท่าน
ไม่ค่อยอย่ารีบลากนะเดี๋ยวผมจะตี
ตีสวดไปเลย
เผื่อมีตัวอีก
มีไซส์อยู่นะ
มีไซส์เหรอ
สควิตดูนะครับมา
ยก เวลาแพงหน้านั่นเลยข้างหลังนั่นเลย
ไหนน่ารักเชียว
ใช้ได้ยกเลยนะเนี่ย
ไม่เหมือนตามมานะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหสวยดิอย่างเงี้ย
โอ้ยดูไซส์ดิ
สควิตสควิต
โอ้โห
สควิตดูครับผม
คิดดูสควิตดู
เอา
โอ้น้าท้องกัดอีกแล้วโอ้
สควิตดูสควิตดู
ย
แน่นอน
เทิงละ
หลอกหวานด้วยผมอะ สายหวานด้วยลอกอะ
วางเลยแล้วตีต่อเลย
สายหวานด้วยครับ สายหวาน
โอ้ยน้าทองก็มา
สควิตสควิต สวยนะเนี่ย
ไซส์สวยเลย
เอ็มตีไปอีก
แน่นเลย
โอ้อย่ายอมแพ้
แน่นเลยนะ
เอ๊ะหันมาหน่อยหันมาหน่อย
แน่นเลย
นี่ครับผม
สองคู่ครับผม
สุดยอด
และนี่คือเหยื่อตัวใหม่ของทางค่ายชิกคารี่นะครับ เขามีชื่อว่าสควิดดูนะครับผม ซึ่งสีสวยมากนะครับ ตอนนี้เราใช้ 3.0 ในการมาทดลอง test นะครับ test โย ชิ้นใหม่ของทางค่ายชิกคารี่ของน้าแบงค์เขานะครับ ก็ปรากฏว่าหมึกจับแบบจับแบบเหมือนอาหารหมึกเลย เหมือนหมึกมันมาเห็นอาหารนะครับทุกคน จับดีมากทุกคน จับดีจริงๆนะ แล้วชบาเขาแบบค่อนข้างที่จะคมนะครับผม ซึ่งพอหมึกจับแล้วโอกาสหลุดยิ่งยากมากทุกคน แต่เสียดายวันที่เราไป หลังจากเนี้ยคลื่นลมแบบ แบบมาแบบ หนักมากเลยเราก็แบบตกยากมากทุกคน ตกยากก็คืออุปสรรคคือคลื่นลมนะครับ มันแรงนะครับผมคลื่นแรงลมแรงนะครับผมทำให้เราตกหมึกยากมากทุกคน โอเคครับ ไปชมบรรยากาศต่อไปเรื่อยๆครับทุกคน
ใหญ่เลยอะเมื่อกี้เนี่ย
ดึง
เอาหนวดวิ่งมาจับบึกบึกบึกเลยอะ
ไม่โดนชบาวอ่ะ
ใช่เปล่า
ใช่ใช่เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
หลุดเมื่อไหร่นี่ใหญ่ตลอด
ใหญ่ใหญ่จริงผมรู้สึกได้เลยเมื่อกี้เนี่ย ไปดูนะ โยนใหม่ ใหญ่จริงเมื่อกี้เนี่ย
ไม่โดนชบา
ขาดเปล่า โดนครับ โดนแน่นอนเลยครับโดนนะ กดกล้องแล้วอะ ไซโลแน่นอนเลยเมื่อกี้ ไอ้หิน ไม่หินแน่เงี้ย
โอ้
มาแล้วนะตัวนี้
ถ่ายคลิป
สายใหญ่ไหมครับ
ได้อยู่ครับ
เอา แนวตั้งเหรอครับ
โดนแล้วครับ น้าเอ็มตีตามเลยนะครับ
เอาเอ็มดีตาม มาแล้วมาแล้ว
โดนแล้วครับนี่ สควิดดูสควิดดู
โอ้ไซส์ดีไซส์ดี
สควิดดูครับผมสควิดดู
สกิดดู อะไรนะครับอะไรนะ
สควิดดูสควิดดู
ส กิดดู
สควิดดู
ตกเองตักเองนะครับนี่สกิดดู
สควิดดูสควิดดูครับผม นี่ครับสควิดดู นี่สควิดดูครับชิคคารี่สควิดดู
สวยงาม
ฝากด้วยนะครับ
สวยงาม
ขอถ่ายรูปหน่อย
สวยงาม โอเคครับผม
ค่อยๆ
เอ้าเดี๋ยวนะ ผิดโหมด อะไรนะแปะ นะเอ็มอะไรดึงอะไรอยู่ตึก
ตึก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 อะไรไม่รู้
ๆเหรอ
โอเค
โอ้ถ่ายเยอะมากเลยนะ
ถ่ายเยอะครับ
เกี่ยวเหรอครับ
เอาหมึกไปไหนล่ะ
มาเนี่ยครับ
ใส่ถุงเลยนะครับ
ใส่ถุงใส่ถุงเดี๋ยววางครับ
ไอ้สองตัวเมื่อกี้เดี๋ยวมันแห้งนั่นน่ะ
ใส่ไปแล้ว
เอาใส่ไปแล้วนะ
ใส่ไปแล้วเดี๋ยวผมใส่ให้ อยู่แถวนั้นแหละมั้งเนี่ยผมว่าเนี่ยใกล้ๆฝั่งอะ
แต่ว่ามันจับยากวันนี้รู้สึกเลย มันจับยาก
โอ้
เดี๋ยวก็ตีก็ได้ เดี๋ยวเข้าไป
ขึ้นก่อน เอมครับเป็นไงบ้าง
ฟันมาแล้ว4 ดอก
4 ดอกนะ
ครับ
นะแบงค์1 ดอก
3 ดอก
ผมก็1แล้วเนี่ยผมเนี่ย
เดี๋ยวไม่รีบผมไม่รีบ
<laughs> คนละ1 ดอกนะครับผมวันนี้มา test squid โย squid ดู squid ดูของน้าแบงค์นะครับผมชิคเก้นะครับผม
Go go go
สวยงามนะหมึกจับมันๆเลยวันนี้ตัวไซส์สวยๆนะ โอเคอะไรอะ
ช็อกโกแลตของเจคลี่
นี่นะช็อกโกแลตก็มีนะ
ใช่
แต่ตัวนี้นี่เนี่ยสวยงามเลยนะโอ้ย อะไรปะ
งับเลย
<laughs> อาหารหมึกไม่ใช่อาหารคน
อ๋อเหรอ สีสวยดึงดูดมากอ่ะนะครับมีตัวเป็นโดน
โอเค วันนี้มาทดสอบนะ
ครับ
สวยงาม
พร้อม
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราพักกันอยู่ที่เกาะอะไรไม่รู้นะครับอยู่ใกล้ๆเกาะคามนะครับ จุดนี้คือนักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคน ครับนักท่องเที่ยวน่าจะเป็นพวกต่างชาตินะครับผม ต่างชาตินะเหมาเรือ เอาเรือมาเปิดเพลงนะครับผม เปิดเพลงเล่นน้ำกันนะครับ ตรงนี้นะครับจุดนี้นะครับผม ข้างหน้าที่เรามองเห็นก็จะเป็นทุ่งโป่งนะครับสัตหีบ นี่ครับบรรยากาศสวยมากตอนนี้เราวะพักกันที่บนเกาะ เกาะอะไรไม่รู้นะครับน้ำใสแบบสวยมากทุกคน บรรยากาศดีมากทุกคนเนี่ยทีมงานเรานะครับผม ทีมงานเรากำลัง เอาขนคนลงมานะครับพักผ่อนนะครับตกหมึกกันมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับทุกคนนะ โอเค พักผ่อนกันครับ ทุกคนครับ
น้ำแรง
ตั้งแต่เช้าเรายังฝ่าอุปสรรคคลื่นลมนะครับผมวันนี้ลมออกนะครับผม ลมขึ้น
ขึ้นลมลงขึ้น
ลมก้อน แต่แบงค์ครับมีหมายเบาๆไหมครับลมเบาๆมีไหม
นี่ครับเดี๋ยวเราไปหาหลบกันดีกว่า
เดี๋ยวพาลมนะ
หาหลบครับ
พามาสู้คลื่นสู้ลมไม่ได้
ไม่ไหวแล้วครับ
อะไรไม่ <laughs> จะอ้วกนะ
ได้ปลาสองตัว
อันนี้ก็เมาเรือแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้เริ่มเมาแล้วเริ่มอึนๆแล้วเดี๋ยวเรา
น้ำมัน
เดี๋ยวอยากจะขึ้นฝั่งไปเดินสัก3 ที
นี่ วันนี้ผลงานของอะไรนะครับ
วอร์มบอยครับวอร์มบอย
วอมบอยเจ้าปลา ปลอม นะครับผม วอมบอยตัวใหม่
เดี๋ยวพาน้าเอ็มขึ้นไปเดินเล่นบนเกาะทั้ง3
โอเค
ที
ไป
แล้วก็กินข้าวนะ
ไปครับ
บ่าย 2แล้วกินข้าวพัก
เลยวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
ฮะ
เมาขึ้นหรือว่าไง
เมาน้ำมันเลย
เมาน้ำมัน ทั้งติดน้ำมันอึบเลย
อ่ะ
โอเคไป ขำขำขำอีกขำอีกขำอีกขำ
เดี๋ยวเอาไปลงอีก
ขำเลยเอา ขำหน่อย
ชอบ
ครับน้องเมย์แค่ไปเลยครับ ถึงอีก
โอเคพอแล้ว
เครื่องสตาร์ทติดยาก
เครื่องสตาร์ทติดยาก อะไรไม่รู้ก็แก๊ก
เป็นไงบ้างเนี่ยตากล้องเนี่ย พักก่อน หลับบนเรือ
อันนี้ก็เดี๋ยวจะมานอนบ้างแล้ว
หินลื่นนะ นี่ขึ้นลมไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะ
ครับ หาตัวยากอยู่นะ
หายากไหม พูดเลยดิ
ฮะ
พูดเลย
พูดอะไร
เอาพูดอะไรก็ได้พูดเลย เป็นไงวันนี้
ที่หาตัวยากอ่ะขุดก็น่าดูเหมือนกันขนาด วิ่งแบบไปกลับไปกลับหลายรอบอยู่กว่าจะได้ตัวนะ แต่คิดว่าเดี๋ยวอาจจะไปซ้ำหมายที่เด็ดๆของน้าแบงค์อีกทีหนึ่งก่อน
ลมนิ่งๆหน่อยนะ
คิดว่าเราน่าจะเก็บได้พอสมควรในตอนหัวน้ำลง
โอเค
นะครับ
นี่ก็โลกว่าแล้วตอนนี้
ใช่
<laughs>
เอาจริงวันนี้เป็นวันที่อุปสรรคเจอตั้งแต่เช้าแล้วครับตั้งแต่เช้าเลยก็เรือเสียนะครับ พอมาก็พอเข้ามาที่เกาะคามก็คลื่นลมเจอคลื่นลมแรง นะครับผมก็ในระหว่างนั้นก็เจอเรื่องเรือสตาร์ทไม่ค่อยติดอีกครับนะครับทุกคนเนี่ยตอนนี้คือสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับคือแบบ ต้องโทรตามเรือใหญ่ ให้วิ่งมาลากเรือพวกเรานะครับเพื่อที่จะเข้ากลับเข้าฝั่งนะครับทุกคนตอนนี้ก็ เซ็งกันเลยครับทุกคนนะโดยเฉพาะ น้าแบงค์นะครับผมน้าแบงค์นี่เซ็งนะครับผมดูจากอาการแล้วนะครับผมแต่พวกเราก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันต้อง มีอุปสรรคอยู่แล้วนะครับทุกคนแต่ก็โชคดีนะครับที่ได้มาเจอทีมงานน้าแบงค์นะครับได้ร่วมงานร่วมกิจกรรมนะครับกับน้าแบงค์นะครับผมซึ่งเป็นเจ้าของค่ายโยตกหมึกนะครับอันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับคือค่ายของชิกคารี่นะครับทุกคน โอเคนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมนะครับตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปนะครับชมบรรยากาศสวยๆนะครับเกาะคามบ้านเรานะครับทุกคนบางสะเลชลบุรีสวัสดีครับ
บรรยากาศดีมาก ช่องบักอึใช่ไหมครับ ช่องบักอึกำลังถ่ายใช่ไหม
อะไร
จำได้ไหมล่าสุดเราไปกับไต่เติร์ด
เออ
นะเราไปกับไต่เติร์ดเขา
ทำไมอ่ะ
เรือลำใหม่เลยโรฮิงญามาใหม่ใช่ไหม
ไอที่ไบค์หลุดแล้วเหรอ
เออ <laughs> มาแล้วใบพัดหลุดหายไปในน้ำ
หลุดหายไปเลยนะ
แล้วทำไงอะ
เลยอ่ะ ไต่เติร์ดก็โอ้โหลมงมใหญ่เลยเนี่ย
งมด้วยไอ้เหี้ย
งมไม่เจอแล้ว
งมใบพัดอะนะ
งมตั้งนานเจออันขนาดนี้นะแบงค์
เหี้ย
งมองมาแล้วทีนี้ปัญหาเกิดอีก คือไม่มีสลักใส่กับน็อตไม่มีหมุน
แล้วเป็นใบพัดของแกไหมไม่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อเจอแล้ว
ใบทองเหลืองใบเบลเลอร์อย่างนี้เลย
ลูกเรือทำไงลูกเรือ
ลูกเรือก็สลับเรือเลย
ทิ้ง เลย <laughs> ทิ้งลูกเรือนะ
โทรอีกเรือนึง
ดีนะเรามีเรือสำรองกันนะโอ้โหไม่งั้นเรียบร้อย
และแกก็ต้องลากกลับเหมือนกัน วันนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรกับเครื่องยนต์นะสตาร์ทไม่ติดไม่เป็นไร
เอาไว้โอกาสหน้าดีกว่านะ
ครับ
อืม
เรือมันแรงเรือมันแรงสตาร์ท
อืม